สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาทำกิจกรรมรายได้เสริมมาเด้อ แต่ละมื้อเฮ็ดหยังน่ะ มาเบิ่ง เฮ็ดรายได้เสริม ของประดิษฐ์ ง่ายๆ ตัวละ 5 ตัวละ 5 เอาตัวละ 15 บาท 15 บาท มื้อละตัว มื้อละตัวจนค่ำ ทำกิจกรรมแนวนี้แหละแต่ละมื้อแต่ละเว็น มาเด้อ มาเด้อ มาเฮ็ดนำกันเด้อ เบิ่งอีกบ่ เห็นใกล้ๆ บ่ ให้ดูเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง สวยไหม งามบ่ งามบ่ ยังอีกหนวดเดียวก็แล้วดอก แต่ละมื้อก็น้องแนวนี่ แต่ละมื้อแบบนี้ล่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือไก่นะคะ เดี๋ยว อันนี้คือปลานะคะ นี่คือปลา 15 บาทนะคะ แผ่นละ 15 บาท ทั้งวัน อันนี้เขาเรียกว่าเต่า เต่า เต่า เต่าก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็
เต่าตัวละ 30 เด้อ
โอ้ เต่าตัวละ 30 เนาะ ว่า 15 บาทซ้ำกันเว้ย ส่วนสิแล้ว ขึ้นเบิ่ง ส่วนสิแล้ว อ๋อ ยายลีพาเพลิน 3 มื้อก็บ่แล้วเทื่อตัวหนึ่ง <laughs> เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก แก้แล้วแก้อีก ถึงมื้อละ 5 บาท ดีกว่าบ่เฮ็ด ดีกว่าบ่ทำ เม้ามอย เฮ็ดแล้วก็เม้ามอยเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วก็กินตำบักหุ่ง อิหยังมา
เอา
ซื้อเลขก็บ่ถืก เฮ็ดมื้อละ 5 บาท ก็ซื้อเลขนั่น คราวเดียว แป๊บเดียวเบิด ซื้อเลขก็บ่ถืก ซื้อเลขก็บ่กลับ เลขของเอี้ยงนั่น บ่าวลาวนั่น บ่าวลาวพาเพลิน เออ บ่าวฝั่งลาว เจ๊สายแดกนั่น ซื้อตั้งแต่ 54 45 บ่กลับ อยากรวย มีแต่อั้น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 เลขก็ได้ สิซื้อตัวใดก็อั้นไปเบิด
เลี้ยงหอยเชอรี่ขายของบ่มีรีพาเพิ่น
เรียกมาหอยเชอรี่ขายพร้อมเด้อติดต่อได้คันต้องการมาหอยเชอรี่นั่นยายลีพาเพลินทำทุกอย่าง
เบิ่งบ่หอยเชอรี่
เพิ่นบ่หอยเชอรี่บ่ ว่ามัน ย่างไปเบิ่งบ่หอยเชอรี่ที่หลังไปนำเด้ นี่ มาเบิ่งบ่หอยเชอรี่เด้อนี่เด้อ เออยายลีพาเพลินกำลังเริ่มใหม่นี่ จะเลี้ยงหอยเชอรี่ขายหรือกินก็ได้นะ สองบ่อ เดี๋ยวจักมื้อสิพาไปเบิ่งบ่อใหญ่ อันนี้บ่อน้อยนี่ บ่อเล็กๆ นี่ เผลอๆสิได้ขายเด้ว่าเลี้ยงกินมันก็เป็นได้ขายเด้นี่ มาซื้อเด้อมาซื้อเด้อติดต่อนำยายลีพาเพลินเด้อ ยายลีพาเพลิน
หอยเชอรี่เขาเกษตรสิจับตายไปเลย
ไม่ยังก่อน
หอยเชอรี่แล้วครับเกษตรที่เงียนหมดเลย
โอ้ยกินเบิดข้าวเดียว
ยังตายไปแล้วหกกิน
สวัสดีค่ะแค่นี้เด้อค่ะบ่มีหยัง ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะกดติดตามยายลีพาเพลินแหน่เด้อจ้า